นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดก 500 ชาติ กุหกะชาดก ชาดกว่าด้วยพูดดีได้เงินได้ทอง ในสมัยพุทธกาล เมื่อครั้งที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน ทรงปรารภภิกษุผู้มักหลอกลวงรูปหนึ่ง ตรัสพระธรรมเทศนาดังนี้ ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี ชฎิลโกงผู้หนึ่งเป็นดาบสหลอกลวง อาศัยอยู่ในหมู่บ้านตำบลหนึ่ง
ดูดาบสผู้นี้สิ ข้าได้ยินว่าท่านมีตาทิพย์หูทิพย์ด้วยนะ
จริงหรือ แบบนี้พวกเราต้องฝากตัวท่านเป็นศิษย์ซะแล้ว
<laughs> พวกชาวบ้านนี่โง่จริงๆ แค่แต่งตัวเป็นนักบวชนั่งอยู่นิ่งๆ ก็มีคนมากราบไหว้เรา <laughs>
เศรษฐีผู้หนึ่งเห็นดาบสนั้นแล้วเกิดความเลื่อมใส ด้วยเชื่อว่าดาบสนั้นเป็นผู้มีศีล จึงได้สร้างศาลาในป่าถวาย
ท่านดาบส เราขอถวายศาลานี้ให้ท่านใช้บำเพ็ญเพียร
ไม่เพียงสร้างศาลาถวายเท่านั้น เศรษฐียังปรนนิบัติดาบสนั้นด้วยอาหารอันประณีตในเรือนของตน
อาหารพวกนี้ข้าให้พ่อครัวที่บ้านปรุงอย่างสุดฝีมือ เชิญท่านกินตามสบายเถิด
เกรงใจแล้ว เกรงใจแล้ว
ครั้งนั้นมีข่าวว่าโจรร้ายออกปล้นชาวบ้าน เศรษฐีกลัวทองคำของตนจะถูกปล้น จึงนำเอาทอง100แท่งนั้นไปยังศาลาของดาบส แล้วฝังไว้ในดินข้างศาลา
ท่านดาบส ข้าขอฝากทองคำนี้ให้ท่านช่วยดูแลด้วยเถิด
อย่าห่วงไปเลย ขึ้นชื่อว่าความโลภในสิ่งของผู้อื่น ไม่มีในหมู่บรรพชิตเราเลย
เช่นนั้นข้าก็สบายใจ ท่านช่างเป็นผู้มีศีลน่าเลื่อมใสยิ่งนัก
อยู่ดีๆก็มีลาภก้อนโตมาให้เรา เจ้าเศรษฐีนี่ช่างโง่จริงๆ
ดาบสชั่วคิดหาทางขโมยทองของเศรษฐีจึงออกอุบายทยอยขุดทองไปแอบซ่อนไว้ที่อื่น เมื่อล่วงไปได้ 2-3 วันดาบสนั้นก็เริ่มลงมือขโมยทอง
โอ้โห ทองทั้งนั้น เลย <laughs> คราวนี้เรารวยแล้วล่ะ ไม่ต้องมาแกล้งถือศีล บำเพ็ญตบะอีกแล้วโอ้โหทอง โอ้โห
ดาบสนั้นขุดทองในเวลากลางคืนแล้วนำไปแอบซ่อนในตอนเช้า ระหว่างที่เดินทางไปกินอาหารที่บ้านเศรษฐีเพียงไม่กี่วันทอง100 แท่งก็ถูกขุดไปจนหมดสิ้น
ทองทั้งหมดนี้เป็นของข้าแต่เพียงผู้เดียว <laughs>
เมื่อขนทองไปจนหมดสิ้นแล้วดาบสชั่วก็คิดหลบหนี พอวันรุ่งขึ้นเมื่อดาบสทำกินอาหารในเรือนของเศรษฐีเสร็จแล้วจึงกล่าวลาเศรษฐี
ท่านเศรษฐี ข้าอยู่ที่ศาลานี้มาก็นานพอสมควร ขึ้นชื่อว่าบรรพชิตพัวพันอยู่กับคฤหัสถ์มากไปก็จะไม่ดี
ถ้าอย่างนั้นท่านดาบสจะให้ข้าทำอย่างไรกันหรือ
ข้าว่าสมควรแก่เวลาแล้ว ที่ข้าจะต้องออกเดินทางไปบำเพ็ญเพียรที่อื่นเสียที
ท่านดาบสอยู่ต่ออีกหน่อยเถิดชาวบ้านที่เลื่อมใสท่านจะได้มีที่พึ่ง
แม้เศรษฐีจะอ้อนวอนแล้วอ้อนวอนเล่าก็ไม่เป็นผล ด้วยเป็นอุบายของดาบสที่ต้องการหลบหนีไปจากที่นั่นพร้อมทองคำที่ขโมยมา
เมื่อเป็นเช่นนี้ก็นิมนต์ไปเถิดท่านดาบสข้าคงส่งท่านได้แค่นี้ละ
เศรษฐีส่งดาบสถึงประตูบ้านแล้วจึงกลับ ฝ่ายดาบสนั้นแม้จะมีโอกาสหนีแล้วแต่ก็กลัวเศรษฐีจะคิดสงสัยจึงวางแผนลวงให้เศรษฐีเชื่อใจและหมดความสงสัยในตน
เจ้าเศรษฐีนั่นจะสงสัยข้าหรือเปล่านะ ถ้าเกิดมันสงสัยและตามมาก็คงแย่แน่ แบบนี้ข้าต้องแกล้งหลอกให้มันเชื่อใจ
คิดได้ดังนี้แล้วดาบสจึงเอาหญ้าวางไว้ระหว่างชฎาแล้วเดินย้อนกลับมายังเรือนของเศรษฐี
อ้าวท่านดาบส ท่านกลับมาด้วยเหตุอะไรกันหรือท่านเปลี่ยนใจแล้ว
เปล่าเลย ที่ข้ากลับมานี่ก็เพราะหญ้าเส้นหนึ่งเกี่ยวชฎาของข้าไปจากชายคาเรือนของท่าน ขึ้นชื่อว่าการลักขโมยมันไม่สมควรแก่ดาบสเยี่ยงข้า ข้าจึงต้องเอามันมาคืนให้ท่าน
ไม่เห็นต้องลำบากเลยท่านดาบสจงทิ้งมันไปแล้วเดินทางต่อเถิด ดาบสผู้นี้ช่างน่านับถือยิ่งนักไม่ถือเอาสิ่งของของผู้อื่นแม้เพียงเส้นหญ้าก็ยังเอามาคืนเราช่างน่านับถือจริงๆเลย
ในครั้งนั้นมีบัณฑิตผู้หนึ่งเดินทางไปยังชนบทชายแดนเพื่อต้องการสิ่งของและได้อาศัยพักแรมที่บ้านเศรษฐี เศรษฐีได้ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีและได้กล่าวสรรเสริญดาบสนั้นให้บัณฑิตฟัง
น่าเสียดายท่านมาถึงที่นี่ช้าไปไม่เช่นนั้นคงได้มีโอกาสพบกับดาบสผู้น่าเลื่อมใสเป็นแน่
ดาบสที่ท่านพูดถึง น่าเลื่อมใสอย่างไรหรือ
ดาบสที่ข้าพูดถึงนี้เป็นผู้อยู่ในศีลแม้เพียงเส้นหญ้าเกี่ยวชฎาไปก็ยังนำมาคืนแก่ข้า
บัณฑิตได้ฟังคำของเศรษฐีแล้วก็เกิดสงสัยในพฤติกรรมของดาบสคิดว่าดาบสผู้นี้ต้องถือเอาอะไรของเศรษฐีติดไปด้วยแน่
ดาบสนี่มีพฤติกรรมน่าสงสัยจริงๆ ท่านเศรษฐีก่อนที่ดาบสจะจากไปนั้นท่านได้ฝากฝังอะไรไว้กับดาบสผู้นั้นบ้างหรือไม่
เอ ขอข้านึกก่อนนะ อ้อใช่แล้ว เราฝากให้ท่านดาบสช่วยดูแลทองคำ100แท่งของเราไว้
ถ้าเช่นนั้นน่ะท่านจงรีบไปตรวจตราดูทองนั่นเถิด
แม้เศรษฐีจะยังไม่ปักใจเชื่อแต่ก็รีบไปยังบรรณศาลาของดาบสแล้วให้คนงานช่วยกันขุดเอาทองคำขึ้นมา
ข้าว่าท่านดาบสไม่ขโมยทองคำของข้าไปหรอก
ท่านเศรษฐีขอรับ เราขุดหาทองตามที่ท่านบอกแล้ว แต่ไม่พบเลยขอรับ
อะไรกันก็เราฝังทองนั่นด้วยมือของเราเองพวกเจ้าหาทั่วแล้วหรือเร่งมือขุดหาให้เจอให้ได้
คนงานของเศรษฐีขุดหารอบบรรณศาลาจนทั่วแต่ก็ไม่พบทองคำของเศรษฐีจึงรู้เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าดาบสนั้นเป็นผู้ขโมยไป
ของของท่านผู้อื่นไม่ได้เอาไปหรอก ดาบสนั้นเป็นคนเอาไปอย่างแน่นอน
โธ่ เราหลงเชื่อให้การดูแลเป็นอย่างดีนี่เราเลี้ยงโจรไว้แท้ๆ
ข้าว่าเรารีบตามดาบสนั้นไปดีกว่า
เศรษฐีและบัณฑิตหนุ่มเร่งติดตามดาบสไม่นานก็ตามทันและสามารถจับดาบสเอาไว้ได้
เจ้าดาบสชั่วเจ้าหัวขโมยเสียแรงที่ข้าสร้างศาลาให้พักปรนนิบัติไว้ใจฝากฝังทองคำไว้กับเจ้า เจ้ากลับขโมยทองคำของข้าไปซะได้
ไอ้เราก็หลงนึกว่าเป็นคนดี แบบนี้ต้องโดน นี่นะนี่นะเจ้านักบวชแกไอ้
โอ้ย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 เจ็บข้ายอมแล้วข้ายอมแล้วอย่าทำร้ายข้าเลยนะ ข้ายอมแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยหยุดนะโอ้ยเจ็บ
ชาวบ้านที่ติดตามมาด้วยพากันรุมทำร้ายดาบสบ้างก็ทุบตีบ้างก็เตะ เมื่อถูกทุบตีจนทนไม่ไหว ดาบสจึงยอมคืนทองทั้งหมดให้แก่เศรษฐี
ข้ายอมแล้วข้ายอมแล้วนี่ทองทั้งหมดของท่านเอาไปเลยข้าไม่เอาแล้วโอ้ย
เมื่อดาบสยอมรับผิดและคืนทองให้แก่เศรษฐีแล้วบัณฑิตหนุ่มจึงได้ให้โอวาทแก่เศรษฐี
ดาบทนี้ขโมยทองคำ100แท่งของท่านไป ท่านยังไม่ข้องใจกลับมาข้องใจในเรื่องเพียงเส้นหญ้าเพียงเส้นเดียว
นั่นสินะ ขอบใจท่านมากที่ช่วยเราไม่เช่นนั้นเราคงไม่ได้ทองคำคืนเป็นแน่
ท่านดาบท ถ้อยคำของท่านช่างไพเราะอ่อนหวานเสียนี่กระไรท่านรังเกียจกระทั่งหญ้าเส้นเดียวแต่เมื่อขโมยทองคำไปตั้ง100แท่งกลับไม่รังเกียจเลยนะ
บัณฑิตหนุ่มครั้นติเตียนดาบสนั้นแล้วก็ให้โอวาทแก่ดาบส
ดูก่อนชฎิลโกงท่านอย่าได้ทำกรรมเห็นปานนี้ต่อไปอีกดังนี้แล้วก็ไปตามยถากรรม
พระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้แล้วจึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายมิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้นที่ภิกษุนี้เป็นผู้หลอกลวงแม้ในกาลก่อนก็ได้เป็นผู้หลอกลวงแล้วเหมือนกัน ดังนี้แล้วทรงประชุมชาดกว่า ดาบสโกงในครั้งนั้นได้มาเป็นภิกษุหลอกลวงในครั้งนี้ ส่วนบุรุษผู้เป็นบัณฑิตได้มาเป็นเราตถาคตฉะนี้แล